ครับวันนี้ผมยังอยู่กับพี่ณรงค์ครับนะครับพี่ณรงค์ศักดิ์ครับวันนี้ผมก็ เดินชมสวนมาเรื่อยๆครับวันนี้ก็มาเจอทุเรียน นะครับอันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับพี่
พันหมอนทอง
เป็นหมอนทองนะครับอายุเขาเท่าไหร่ครับหมอนทอง
ครับ ยังสาวอยู่
ยังสาวอยู่อายุประมาณเท่าไหร่
นะ 5-6 ปี
5-6 ปีนะครับแล้วก็ได้มีการฉีดพ่นหัวเชื้อชีวภาพ G2 กับ G9
สองครั้งละ
ฉีดไป2 ครั้ง
สองครั้งละ
แต่ด้วยความที่ยังสงสัยไอ้ลำไยเนี่ยสวยแล้วหายสงสัยแล้ว
อ่ามัน
แต่ทุเรียนยังสงสัยอยู่
อ่า
ก็เลยลองไปกี่ต้น
เราไปสองต้นฮะ
แล้วพี่ปลูกทุเรียนตอนนี้ทั้งหมดกี่ต้น
100 กว่าต้น
100 กว่าต้นเอา
ครับ อ้าวคนเราทำอะไรมันก็ต้องทดลองสิฮะ
นะครับ ครับแต่ลำไยเป็นยังไงลำไย
ลำไยเรามั่นใจอยู่แล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์
100%
ลำไย 100% แล้วนะครับแต่ตอนนี้ยังทุเรียนเนี่ยมันเลี้ยงยากหน่อย
100% แล้ว ก็ ผมว่าพูดจริงๆแล้วนะการทำทุเรียนกับทำลำไยเนี่ยทุเรียนมันจะยากกว่าลำไยหน่อยนึง
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลย
อ่า
ยังชั่งใจอยู่แต่ก็ลองไป 2 ต้น
ยังชั่งใจอยู่ ทดลอง
ผลปรากฏว่าที่ลองไป2ต้นก็คือต้นที่เรายืนอยู่นี้ด้วย1ต้นนะครับ
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงครับพี่หลังจากการฉีดพ่นการติดดอกเป็นยังไง
ติดดอกดี
ติดดอกดีมาก
ตอนติดดอกก็ดีมาก
ดีครับ ครับผม
อ่าขึ้นลูกดีมาก
ครับ
ลูกดีมาก
ครับ
แต่ของผมอ่ะตอนหลังมันมาเจอช่วงตรุษจีน คุณเป้
ครับ
คุณตรุษจีนฝนตก
อ๋อ
แต่นี่ว่ามันก็ยังเสียหายไปบางส่วนแต่ก็
คำว่าเสียหายคือมันเกิดอะไรขึ้นฝนตกโดนน้ำแล้ว
ใบอ่อนใบอ่อนนี่ครับ
ใบอ่อน
ทุเรียนเป็นใบอ่อน
ก็จะเป็นแล้วมันเป็นทั้งสวนเราหรือเป็นทุกหมด
แต่ เป็นทุกสวน
เป็นทั้งหมดเลย
เป็นทุกสวนไม่ใช่เฉพาะสวนเรา
ครับผม ทีนี้พอแตกใบอ่อนปัญหามันเป็นยังไงครับพี่
ปัญหาก็คือว่าไอ้มันจะดูด น้ำเลี้ยงไปที่ใบ
ไปเลี้ยงใบอ่อนที่เกิดขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะ
แต่ทีนี้ว่า ครับแต่ว่าไอ้รุ่นเนี้ยนะผมว่าถึงยังไงผมก็พอใจยังอยู่เยอะ
คือร่วงยังไงมันก็เหลือเยอะ
เดี๋ยวเยอะ
เพราะต้นหนึ่งเนี่ยอายุ5 ปีเนี่ยเราจะเก็บไว้ประมาณกี่ลูก
ยังสาวอยู่ไม่เกิน30-40 ลูก
เราเก็บไม่เกิน30-40 ลูกซึ่งเราดูด้วยสายตาตอนนี้เป็นยังไงครับพี่ยังก็มันก็จะไปร้อยอยู่
เกือบร้อย เกือบร้อย
ถึงยังไงก็ต้องแตะตีทิ้งอยู่แล้ว
ตัวที่ทิ้งอยู่แล้ว
นะครับเอาทีนี้ไอ้ตีทิ้งไม่ตีทิ้งเนี่ยเราก็ดูที่ความสมบูรณ์เขา
อ่า
หรือว่ายังไงครับพี่
ก็ส่วนหนึ่งเราก็ ดูว่าสมบูรณ์ว่าลูกไหนสวยเราก็เอาไว้ลูกไหน แบบไม้ตีกอล์ฟเราก็ต้องตีเอาออก
อ่ะแล้วอย่างนี้ล่ะครับสวยไหมอย่างนี้สวยไหม
อย่างนี้ใช้ได้เดี๋ยวโตขึ้นก็อ้อเลย
อันนี้เก็บเลย
อ่า
แล้วแข็งแรงเลย
แข็งแรง
นะครับไม่ร่วงนะครับอันไหนร่วงก็ร่วงไปเป็นเรื่องปกติ
ไม่ร่วงหรอกครับ ครับ
ของทุเรียนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
แต่เป็นใบอ่อนจะเป็นอย่างนี้แทบทุกสวน
นะครับ เป็นทุกสวนแต่ของเราเนี่ยถึงจะร่วง
แต่ว่าทีนี้ว่า แต่เราฉีดเจียวไป
G2 กับ G9
แน่นอนไอ้ผม
นะครับคือทาน GRV ทานดีครับ
มันคานกินนะติดใจ <laughs> เช้ามานี่มันเหมือนอย่างอดนมไม่กินไม่ได้
ใช่ไหมอันนี้15 วันฉีดใช่ไหมอันนั้นกินทุกวันไงก็เลย RGRV นะไม่เป็นไรครับแล้วทีนี้ไอ้ต้นที่ไอ้ลูกที่เหลืออยู่มันเป็นยังไงสวยไหม
ครับ ลูกที่เหลือสวยฮะเพราะว่าไอ้ที่เหลือเนี่ยมันยังต้องแต่งทิ้งอีก
อันนี้ยังไม่ได้แต่งใช่ไหมครับเนี่ย
ยังไม่ได้แต่ง
สภาพโดยรวมของต้นนี้ยังไม่ได้แต่ง
ยังไม่ได้แต่ง
แล้วเมื่อเทียบกับต้นที่ไม่ได้พ่นเนี่ยมันเป็นยังไง
อีก ก็รู้สึกว่าตัวนี้มันจะสมบูรณ์กว่าเขาหน่อยนึง โดยรูปทรงอะนะรูปทรงจะดี
คำว่าสมบูรณ์คือยังไงพี่คุยกับพี่น้องนิดหนึ่ง
ก็ เราไม่ต้องมองอะไรหรอกทุเรียนอ่ะเรามองแค่ดูรูปทรงของทุเรียนของลูกมัน
ของลูก ครับที่มันติด
อ่าที่มันติดแล้วก็
ครับ
ความสมบูรณ์นะฮะแต่ละลูกเนี่ยเรามองดูนะครับมันจะเริ่มออกพูเล็กๆนิดๆละอืม
อ๋อคือเป็นภูเร็ว
ขึ้นพูเร็ว
เป็นภูเร็วขึ้น
ใช่ฮะ
นะครับเดี๋ยวกล้องนะครับถ้าซูมได้ซูมตรงนี้นะครับ
อ่า
ก็คือทุเรียนนะครับที่ได้ฉีดพ่นผลิตภัณฑ์หัวเชื้อชีวภาพ G2 กับแคปซูลนาโน G9 นะครับตรงนี้คือที่พี่ณรงค์ศักดิ์ชอบที่สุดก็คือ มันขึ้นภูตั้งแต่เด็ก
ครับ
ใช่ไหมครับคำว่าขึ้นภูเนี่ยคือหมายถึงว่ามันสร้างเนื้อ
ต่างเนื้อ
เร็ว
เร็ว
ถือว่าสร้างเนื้อเร็ว
ครับ
คือต้นอื่นก็อาจจะดกจะสวยเหมือนกันแต่ว่ามันขึ้นภูอาจจะช้าช้าหน่อย
ครับ ใช่
นะครับก็แสดงว่าถ้าขึ้นภูเร็วก็มีโอกาสที่จะเก็บเร็วขึ้น
ก็มันก็ต้องได้กำหนดเข้ามาแล้วแหละ
หรือเนื้อมันจะแน่นขึ้น
แต่ความสมบูรณ์มันจะดีขึ้นไง ความสมบูรณ์จะดีฝ่า
ครับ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 ก็ถือว่าเป็นองค์ความรู้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ยังได้อยู่ที่นะครับสวนของพี่ณรงค์ศักดิ์ซึ่ง
อ่า
ท่านเองก็ไม่ใช่ว่าจะปลูกแค่ลำไยกับทุเรียนนะครับก็ยังมีพริกไทยมีกล้วย
ครับ พริกไทย อ่า
มี
แต่ว่า
มังคุด
ข้างๆข้างๆก็ยังมีสวนสละอยู่นะ
ยังมีสละที่เอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้
เขาก็ใช้ เดี๋ยวพันตัวนี้ไป
เอ้าที่เขาเอาไปใช้ได้ยังไง
ก็บังเอิญ
ครับ
คุณกุ๊กไก่เข้ามา
ครับ
ด้อมๆมองๆ
ครับ
ก็อยากไปเห็นในสวนสละ
ครับ
ก็เข้าไปดู
ครับ
ก็ไปเจอเจ้าของสวน
อ้าว
ไม่รู้ไปโม้ท่าไหน
เอ้า
เออ
ครับ
เจ้าของสวนติดใจ
แล้วสวน
ซื้อชุดใหญ่ไปหนึ่งชุด
เอ้าแล้วสวนข้างๆเนี่ยเอาง่ายๆเขาเดินมาดูไหมทุเรียนเราเขาเดินมาดูลำไยเราไหม
เขามาดูตลอด
อ๋อ
เขาบอกโอ้โหทำไมลำไยปีที่แล้วกับปีนี้ทำไมไม่เหมือนกัน
อืม
ปีนี้ทำไมลูกสวย
ครับ
ลูกเสมอโตเร็ว
ครับ ก็เลยตัดสินใจเอาไปหนึ่งชุด
ถูกต้อง
แล้วตอนนี้ได้ข่าวว่าพ่นสละไปแล้ว
ผลทละไปแล้ว
พี่เดินไปแอบดูแล้วเป็นยังไง
ดีขึ้นลูกใหญ่ขึ้น
สวยไหม สวยไหม
อ่า
ถ้าเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวเราจะตามไปสัมภาษณ์นะครับแกชื่อแม่อะไรนะ
อ่า ไม่ติดไม่ติด
แม่ติ๊ดนะครับโอเคครับเดี๋ยวนะครับวันนี้เรายังสู่ที่จันทบุรีนะครับเดี๋ยวเราจะแอบไปสัมภาษณ์นะครับไปดูสละนะครับเป็นสละพันธุ์อะไรนะครับพี่
ตุมาลี
สุมาลีนะครับที่จันทบุรีเนี่ยจะปลูกพันธุ์นี้เยอะมากนะครับก็คือพันธุ์สุมาลีซึ่งได้ข่าวว่าเอาผลิตภัณฑ์หัวเชื้อชีวภาพ
ตุมาลี
G2 แล้วก็แคปซูลนาโน G9 ไปพ่นแล้วมันงามครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามครับสำหรับวันนี้นะครับตัวผมก็
ลูก ลูกโตลูกโต
นะครับณสวนนะครับณสวนทุเรียนนะครับณสวนทุเรียนเราก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมมาเก็บเคสลำไยแล้วก็จะมาเก็บนะครับบรรยากาศของทุเรียนต้นนี้จำไว้เพราะเราผูกเชือกสีแดงไว้นะ <laughs> เราผูกเชือกสีแดงไว้นะครับเป็นสัญลักษณ์ว่าต้นนี้เราได้ใช้แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งที่เราได้ใช้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วก็ต้องขอลาพี่ณรงค์ศักดิ์เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ